พี่โจ พี่จุดธูปตอนนี้ โหทำไมซื้อน้ำตาร่วงเป็น โอ้โหชอบของจริง อย่างละหมูเป็นเศษ พอไหม
หมูอย่างเดียว
ไม่
รวม
ไม่เอะใจหรอกหนูก็หนู นี่เขากำลัง เงียบกิ๊บ
อ๋อนี่ลงเมื่อตอน3 ชั่วโมงที่แล้วก่อนหวยออกอีกเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแต่ที่จริงจุดมาหลายวันแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อนี่ก็คือเลขที่จุดไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
574เหรอ
574
เห็นบอกมีคนถูกในนี้ด้วยยังกำลังทักอยู่แล้วครับ
ใช่ค่ะ ได้เช่าไอ้ไข่มาจากวัดนิเทศคลอง13นะคะโดยท่านเจ้าอาวาสได้ลงอักขระให้วันที่เปิดร้านนะคะก็ได้เอามาให้ที่ร้านนะคะ ก็กะว่าให้มาช่วยเรียกลูกค้าก็ค้าขายดีมากเลยค่ะ แล้วก็เลยลองจุดธูปดู ก็ปรากฏว่าก็ถูกเลยอะค่ะเลขนี้เลย
จุดนานยัง
แล้วก็ จุดหลายวันแล้วค่ะแต่ว่าเพิ่งจะลงเฟซไปได้3 ชั่วโมงแต่ว่าเพื่อนๆนะคะได้โชคกันไปหลายคนเลยค่ะ
อืมแล้วตนเองถูกตนเองอะครับถูกเยอะไหมครับ
ตัวเองก็ได้โชคพอสมควรค่ะได้เอาได้นำเงินมาไว้เป็นทุนมาหมุน ได้เยอะเลยค่ะก็พอ
อ๋อ ก็จะเอาเงินไปหมุน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยว่าไอ้ไข่ที่เช่ามาเนี่ยคือให้โชคเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะให้โชคเลย
อืมครับครับขอบคุณมากครับ
ด้วย